ฝนสิตก
เรามาสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เรามาดูหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อือฮึ
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อือฮึ
ลองสิ
มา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 หมูเด้งหมูเด้ง
โอ้ยฝุ่นหมดเลย เต็มหมดเลยรถจอดตรงไหนอะ มาทำแมทมาทำอะไรนะ
ไปดูหมูเด้ง
หมูเด้ง
แต่ว่ามันมีหลายอยู่เจอแล้ว
นี่ เจอแล้วหมูเด้ง
เจอแล้ว Ja. Okej, vad ska vi
ไป เดิน ไม่ร้อนเลยอ่ะ ทุกคนวันนี้ ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอ่ะไม่ร้อนเลยทุกคน เดินหาฮิปโป <laughs> เรามาครบฮิปโป ไอหมูเด้งครบ1 ปีพอดี
Det var litt kjedelig.
Kan ikke bevege seg så mye. <laughs> นั่นไงหนาม
Det är ingenting. Kolla, de är jättefina.
ตัวอะไรอ่ะ
Kapibara.
เดี๋ยวดูตัวสล็อตก่อน จะเห็นมันไหมอ่ะ เห็นมันไหมอ่ะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
Sitter i huset.
อีฮุส
Ja, han sitter i huset.
อยู่ข้างในเนี่ย นอน มันนอนเหรอ มันนอนเหรอ เห็นไหมอ่ะ
Nej.
นั่นไงหมูเด้ง แนน <laughs> ไม่ยอมขึ้นมาจากน้ำเลยหมูเด้ง เดี๋ยวไปดูยีราฟ ไม่ค่อยได้เห็นหมูเด้งเลยทุกคนหมูเด้งลอยน้ำมา <laughs> หมูเด้งมาถึงเวลาตอนที่เขาแบบ ลงน้ำมาพอดี เดี๋ยวค่อยไปดูใหม่ เดี๋ยวไปดูยีราฟก่อน ยังไม่เคยสั่งอันนี้กินเท่าไหร่ ลองชิมดูครับ เคียบ เคียบ ใช่
Går vi igen? Går vi igen?
อร่อยไหมหยอง หยองอร่อยไหมลูก
Jag attackerar dig. Attackerar dig, Alex. Kom inte hit då.
ดูยีราฟ ตัว นู่นตัวอะไรนู่น
จำบ่ฮู้แล้วมั้ง
กวาง กวาง
อ้าวได้ยินช้าง
ไม่ใช่ช้าง
ไม่ใช่
เอาทิ้งนี่ลูกขยะแม่น้อง
มันยังมี
กินให้หมดแล้วทิ้งตรงนี้ครับ
มันยัง
นกยูง นกยูง
ทำไมมาอยู่นี่
ไม่รู้มันบินมา บินเข้ามา อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เธอเอา
Det här är en streaming nu.
Jag ser.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องอ่านชื่อก่อน
อ๋อไม่เล่ามั้ง
ไป ดูได้ สิงโต ฮ่าฮ่าคอมฮิตฮิตฮิต แมทมาดูสิงโต
Heter de så?
อ๋อ สิงโต นอน นอน ฮะ ก็มิน หลายตัวเลยเนาะ
ต้องไป
ก็ไปดิ ไปเดิน เอาไม่ใช่ เราต้องมาดูฝั่งนี้ลูก อู้ขามันยาวจริงเนาะ ขาเหมือนยาวที่เคยเห็นในรูปเนาะ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงแบบ เต็มตัว ขายาวมาก
De ser ut som Alex.
ขามันยาวคักเนาะ
Alex, de har samma ben som dig.
Ja, kom, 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 kom.
สวยมาก
Åh, du är photogenic alltså. Ja, exakt. Exakt så posar på mig, baby.
สวยมากมันออกสีขาวชมพูอ่ะ สวยเนาะ
Pose för mig.
ขามันยาวจริงคอยาวด้วย
Pose för mig. Pose.
แต่มาอยู่ใกล้ๆมันคือเหม็นกุยแท้มันเหม็นกุยไหม
Kolla luktar.
เอาคือเหม็นกุยแท้ วันนี้คนเยอะคนดูเยอะเด็กเยอะ คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเพิ่งเคยมาส่วนมาก ไม่ใช่ส่วนมากที่เคยไปนะน่าจะเป็น
ไม่เขาคิดว่าแม่จะไม่ชอบอันนี้
แม่กลัวไอ้ตัวเนี้ยนะ อย่าพาแม่ดูนะตัวไหนที่แม่กลัว น้อง มันคือตัวอะไร
ไม่รู้คืออะไรนะ
มันคือตัวอะไร แม่ดูได้ไหม
Jag vet inte, det ser ut som en hund.
Du kanske kan se det, men
Det ser ut som en hund någonting. คิดว่าแม่ชอบไม่ดูเลยมั้ยjag tror
ไม่เอาจักรจีไม่ดูอันเนี้ย
Ja, bat-eared fox då.
ไอตัวนี้ไม่ดูมันจักรจี
โอเคไปไหน
En zebra upp också.
ตรงนี้มีอะไร อันนี้ไม่ตัวอะไร แรดตัวใหญ่มากเลย หมี
Ja, men det har här. Ser du här? De har gjort som en vall.
ไหน
Och sen har de satt elektrik där.
อ๋อ
Så de kan inte.
อ๋อรู้แล้ว
Ja.
อ๋อว่าทำไมเขาไม่กั้นรู้แล้ว
Som vatten.
ไอ้ข้างล่างน่ะมันจะเป็นไอ้ที่ไอ้นี่ใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะเป็นไอ้รั้วไฟฟ้าอ๋อเขาไม่สามารถออกมาข้างนอกได้ เป็นรั้วไฟฟ้า นู่นเขาอะ แล้วก็ข้างในด้วยข้างในหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หมีโอ้หมีนี่เหมือนหมาหมีเลยเนาะ น้อง มันมีสองตัวทุกคนนู่นตัวหนึ่งเนาะ <laughs> เอ๊ะเหมือน แมทแมท แมท แมทมันเหมือนหมากับหมีเนาะ มันเดินมา มันไม่มีที่ไปเหรอ เลยงงเลย เออ สวนสัตว์นี่คือแบบชุ่มชื้นดีเนาะแบบไม่ค่อยร้อนแล้วลูก ชุ่มชื้นแล้วร่มเย็นด้วยทุกคนโอเคแหละมันก็มีความร้อนนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นเมืองไทยอะเนาะแต่ด้วยวันนี้นะอากาศดีมากแล้วฝนก็เริ่มจะตกแล้วด้วยเนาะ เออคนก็เยอะนะทุกคนวันนี้คนเยอะมาก เออ ไออปประเด็นข้างบนน่ะลูก นกอะไร นกเงือกปะ
Jag söker bara
นกอะไร
Greater hornbill.
อ๋อนกเงือก นกเงือกกรามช้างวะสั้น
Det är lite still.
Sticky arm
Hvorfor jeg ikke med keps?
For warm Matthew.
Rhino.
โอ้
Rhino hornbill.
นี่ตัวใหญ่มากสวยด้วย
มันเหมือนกล้วยไหม
ฮะ
มันเหมือนกล้วย
มองไม่เห็น
Ja, jag ser det.
สวยมากทุกคนตรงนี้เป็นนกเนาะนกต่างๆ แล้วทีนี้เขาก็ ข้างบนจะเป็นแบบ เป็นเน็ตอะเนาะเป็นเน็ตเน็ตนะทุกคนเป็นเน็ตขังไว้นะ เออ นั่นเห็นนกบิน สวยจังธรรมชาติมากอะชอบจังอะ
Jag gillar det här. Jag tycker det är fett obehagligt.
ดูเสียงน้ำตก เสียงน้ำไหล
ไปไหนทางนี้ไปนี้
สวย ตรงนี้ร่มรื่นดีมาก ให้นกต่างๆ อยู่โน่นไก่ได้เห็นไก่ น้องจะเห็นไก่
Chicken.
นี่ไงไก่น้องนี่แน่ดูตรงนี้ก็ได้ลูก กินก่อนครับ กินก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ ข้าวหมูแดงหมูกรอบจ้ะ อันนี้เป็นต้มเลือดหมูจ้ะ ต้มเลือดหมู โอเคไหมอร่อยไหม โอเคไหม เคี้ยวได้เปล่า อร่อยเหมือนแม่ทำไหม อร่อยเหมือนแม่ทำไหม
แม่ทำอร่อยกว่า
<laughs> เออ เหงื่อแตกนะมาซดต้มเลือดหมูอีก อร่อยไหมน้องเอาอีกไหม ชมสวนสัตว์ จับได้เข้าไปได้นี่ตรงนี้
เป็นเลี่ยเลยครับ
โอเค เหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะหลายชั่วโมงเลยอ่ะเราอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวเนาะ ก็ได้เห็นสัตว์ต่างๆได้เห็นหมูเด้งด้วยแต่หมูเด้งอ่ะ นอนหลับ
ขี้เกียจมากๆ
ขี้เกียจ
yeah.
<laughs> หมูเด้งขี้เกียจต้อนรับ <laughs> เออนั่นแหละ
Lion ขี้เกียจ
เออ
เลียนะขี้เกียจหมูเด้งขี้เกียจ
เออ ขี้เกียจ
Yeah.
เออหลายตัวขี้เกียจเลย <laughs> นอนเรามาถึงเวลาเขานอนพอดีไงกินมื้อเที่ยงมื้อเช้าแล้วเขาก็ไปนอน โอเคเรากลับเนาะ ไปเดิน